ครับ กินก๋วยเตี๋ยวต้มยำร้านดังในสกลนครนะครับผม แซ่บ ชื่อร้านว่า คูเมืองแคมป์นะครับผม ทำไม วันนี้เรามากินกันที่ร้านต้มยำรสดัง ชื่อดัง รสอร่อยติ้ว คูเมืองแคมป์สกลนครนะครับ เบิ่งพี่น้อง กุ้งเน้นๆหลายตัวเท่เด่นนี่ ปลาหมึกมาเป็นตัวเลยนะจ๊ะ โอ้ เนื้อเด้งๆ ฉ่ำๆ ชิมรสชาติกันเลย หยิบมะนาวใส่จักหน่อยให้มันเปรี้ยว หางหมึกล้วนๆ
ชอบปลาหมึกเป็นตัวเลยเหรอ อืมมันแบบ เลยอะ
ช่วงที่รอเราสั่งเกี๊ยวมากินรอก่อนนะ คิวอาจจะนานหน่อยจ้ะ
แกะลง
ไข่ต้มเน้น